This training level will introduce to you the various skills and techniques required to effectively undertake the missions ahead.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Hero Monkey ที วี กับผม Beginner Man นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Hitman Blood Money นะ อันหนึ่งครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Mission One นะฮะ ความตายของไอ้อ้วนนะฮะ ก็
Welcome to the States, forty-seven.
เราอยู่ ที่ไหนกันครับ
This should be a straightforward operation.
อยู่เอ่อ
We need you to penetrate an abandoned amusement park,
อยู่ที่
locate the owner,
โรง ละครสัตว์เนี่ยฮะ
and take him out.
นี่มันคือไอ้
The target is a Joseph Clarence, also known as Swing King.
อ้วนนะอืม โอ้ยคัน ตา โอ้ย
An accident involving one of the rides at the park a few years back forced him to close it down.
ชิมจริง แล้วกูจะเข้าไปยัง ไงเนี่ย
Our client has made a special request
สงสัยต้องรอคนมาเปิด
that the photograph you have in your possession be the last thing the target sees.
นะ หน้าแม่งเดี๋ยวมาดูว่าเรามีอาวุธอะไรบ้างฮะ โอ้โคตรเยอะเลยฮะ มีเหรียญนะ
Mister Clarence has somehow become involved
กดจีเพื่อคว้างคว้างเหรียญฮะ
with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements.
อืมจะเปิดให้กูไหมสัตว์
Enjoy the ride, forty-seven.
เปิดให้ กู
What the fuck you looking at, cracker?
I'm here to see Joseph Clarence.
เราจะไม่ดูมันได้ไหมครับ
Never heard of him.
โอเคครับ
Mister Swing King?
Oh,
สวิงกิ้ง
that sorry ass dickhead. What the fuck they call you?
Names are for friends, so I don't need one.
เกียร์ไปอ่ะนะครับเราจะเข้าไปนะฮะ หน้าไม่เหมือนผีเลย นั่นเหมือนแบบ แวมไพร์อย่างเงี้ยตากแดดไม่ได้เดี๋ยวกูดูนะจะดูให้ ไม่ใช่เนี่ยเราจะมาหาปืนกันนะ ของเราจะหาปืนที่ไหน นี่
Hold up!
ไอ้เหี้ยมันเห็นกูไอ้สัส
Hey! Stop that son bitch!
มา มึงมา ทีนี้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้กายกาย ผมตัวดีไหมไม่ไม่ดีนะเราจะเก็บปืนนะ แล้วก็จะเข้าไปแบบ จ้า ไม่อะต้องใช้ปืนนะ เข้าไปในห้องนิรภัยนะ เป็นห้องที่มีรูป ไอ้ปีศาจนะฮะ อยู่ข้างหน้า เราก็จะลอบฆ่าอีที่นี่ที่กำลังสัมภาษณ์คนที่ กระเด้ามาเอ้ยกระเด้าช้างอยู่นะ เราจะควักปืนออกมาแล้วทำการกดอีปุ๊บแล้วก็อีทีนึงกระแทกหัว แล้วก็จะเก็บปืน แล้วก็จะออกอ่า เอาเฮียอะไรนะ เจอละ มีทางขึ้นแล้ว แล้วขึ้นมาข้างบนเนี้ย ลืมๆภารกิจนี้จะไม่ค่อยยากไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นแรกๆก็จะมึนๆหน่อย กระโดดข้ามไปฝั่งนู้นนะ ปึ๊บ one two three ปุ๊บนี่สีนิ่งนะ แล้วเข้าไปในห้องนี้ยังไงโอ้โหลูกอย่ามองนะอย่ามอง เห็นละ เราต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เพื่อทำการปุ๊บ โอ้ ครับเราได้ปืนมาอีกอันละ กันเดิมนี่หว่า ใส่ของทิ้งแล้ว แล้วเราก็เปิดประตูไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็จะรอ รอให้ไอ้หมอมันมา เราจะเก็บศพกันนะฮะ เร็วๆเดินมานี่ เดี๋ยว เอาใส่ลงไปเราใส่ลงไปในช่องแช่ฟิตนะ เพื่อจะทำปลากระป๋อง นะฮะ ปลากระป๋องเราเก็บศพทุกทุกอย่างฮะ แล้วก็มีประตูแล้วนะ หรือจะไม่เก็บก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะมีคนมาเห็น ไปอ่ะ เจอนั้นเราเข้าไปอยู่ในตู้กด E ฮะลุก เข้ามาแล้ว
Where'd those lazy bastards go?
แล้วก็จับจับลากมา จับลากมาตรงนี้ฮะ กด E นะลากมา ตรงตรงนี้เลยฮะ กด E โห เอ้ย เราจะใส่ศพเข้าไปซ้อนกันได้ไหมเนี่ย กด E ไม่ได้เอาแม่ง ไอ้ กด G ปล่อยโอเค ก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นหมอ ศพแม่งทำอะไรตรงเนี้ย เอาที่นี่ออกมาก่อนเฮ้ยจะเปลี่ยนกลับทำไมเนี่ยโอ้ยฟัก กดผิดนะขอโทษที เออ ปล่อยแม่งอะ ประตูยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้องมีบัตรนะ นี่ไงบัตรถึงแล้วบัตร money ฮะ แล้วก็เดินมาเปิดประตูฮะเปิดประตูแล้ว ก็เดินออกไป ต้องเดินแบบเนียนๆนะอย่าวิ่งฮะแต่กูวิ่งแล้ว เอ้ามึงมองกูแล้วไม่วิ่งนะไม่วิ่ง ตรงตรงขีดตรงข้างๆเลือดเนี่ยคืออ่า ความสงสัย มันคือแบบถ้าแดงเนี่ยมันคือจะยิงเราไง เออกูพูดไม่เข้าใจ ก็จะยกนี่ไปให้มันตรวจสอบกันดีนะ วิ่ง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 
Gotta check you, white bread.
มันจะเช็คฮะ อ้าวเช็คตัวกูมี ปืน
No weapons past me, motherfucker.
มันอ๋อ เราต้องเอาปืนออกอ่ะผมลืมครับ ต้องไม่มีอะไรอ่ะ เรามีปืนนะ โยนทิ้งมากระเดะ แล้วเราเก็บนี่ขึ้นมาเนี่ย Six right red อันนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ว่าไงไอ้โลน
Gotta check you, white bread.
เร็วๆสิข้าทำงานนะ ไอ้เหี้ยไม่มีเสียงตีด
All right, you cool.
เชิญได้ มึงจะสงสัยกูทำไมล่ะมึงก็เชิญมา แล้วเราก็จะ
I can get the money, sweetie.
เอ
It's as good as mine already.
อเรื่องของมึงไอ้อ้วน
Mister Spook's got it. We'll open the park. It'll be like old times.
ใช่
No, no, just a few more days. You gotta believe me.
มาคุย กับ
Don't say that, Sunshine.
คุยกับเบนะว่าคุณจะมา ซ่อมผมเมื่อ
Mister Spook's gonna come through, baby.
ไหร่ฮะ
He's good for the money.
โอ้ยได้
I won't sign the papers. I won't. You gotta give me one more chance.
อืมนะไอ้เหี้ยเนี่ย
You gotta. Baby cakes? Sunshine? Hello?
ฮัลโหล เรายังไม่ได้วางเลยฮะ วางของ มีอะไรใช่ไห นะตอนนี้ นั่นนะ เจอของดีเขาแล้วฮะ ไปทุบทุบ ทุบกระจกแตกแล้วเนี่ย เอาแล้วจะขึ้นทำไมโอ้ย ปาเรียบไก่ลงไปฮะเราก็จะเก็บปืนมันนะ แล้วก็เก็บของ เฮ้ย วงจรไฟฟ้า อ๋อไอสัตว์ไฟดับแล้วมึง ไอ้พวก
Players, get the fucking light.
เดินไปตรงห้องน้ำอะ วิ่งเลยฮะไม่ต้องเดินฮะ มีห้องน้ำ แต่มีคนยืนอยู่เงี้ยให้เก็บปืนนี่เงี้ยเก็บ นะแล้วก็ ยืนข้างๆแล้วก็
I don't want to die, man. Don't kill me.
มา ลากโลนมาจะไม่มีใครกล้ายิงหรอกฮะ ตรงนี้จะมีคนนั่งอยู่ฮะแล้วยิงหัวแป้ง แบงแบงแบง แรง เรียบร้อยส่วนไอ้เจ้านี่ก็ทุบหัวไม่ไปเออไก่ตัวตายอะ เก็บปืนฮะจากนั้นเราก็ขึ้นบันไดใช่ไหมฮะ ผมว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมลืม ขึ้นบันไดอ่าใช่ฮะ
It's, uh, it's been a while now, uh, Scoop,
ผมก็ ไม่ได้เห็นมันคุย เลย
and I was just wondering uh, where we were on the whole money thing.
อ่ะ เราต้องดูมัน คุยกันนะ
Were you?
Yeah, see, the thing is, if you <laughs> remember, you know, what we agreed to was it'd just be a short while and you'd pay in cash, and, and uh, I know that what the pressure was you were under must be, but the deal is a deal, and I was hoping, you know, maybe you could just pay what we agreed on,
ว้าว โชว์ โชว์ เรา มันบอกให้เราต้องไป ชวนเต้นนะ เต้น กังซา กัง ซายฮะ โอ้กังนัม ซา
even though you've been here for,
ล้อเล่นนะ
heck, more than twice as long as we agreed to. But, but just pay the original amount and move on.
ไม่ค่อยดีสักเท่า ไหร่
Not right away necessarily, but, you know,
เร็วสิครับ มึงคุยกันช้าเหลือเกิน
I'd appreciate it.
No.
อ้าว
Oh.
ร้องไห้นะฮะ ว่าร้องไห้หาพ่อเธอเลย จากนั้นเราจะเจอกล่องนี่ แล้วทำการโยนแม่งทิ้งซะล้อเล่น แล้วกูจะวางทำไมเนาะอุ้ย กดมาที่กล่องอะแล้วมันก็จะเปิด เปิดเสร็จแล้วเราจะได้ sniper elite มา เสร็จแล้วก็จะ เราได้สไนฮะดาวเอ้ย ดาวคุณน้องมันปล่อยแม่งเถอะ <coughs> เราก็จะซูมเข้าไปฮะซูมเราจะกดตรงที่ตัวเอกฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าจะซูมเข้าไปอีกกด C เอ้ยกด V ฮะกด V แล้วยิงหัวแม่งโอ้ไก่ละไปอ่ะ ก็ออกมา เห็นคนหนึ่งไหมฮะหมาย เป็นตอนนี้เราจะเป็น sniper elite อยู่นะ ซูมเข้าไปฮะ โอ้เขาจะ snipe แบบเราเลยฮะแล้วก็ยิงแม่งปุ้งเกละไปอ่ะ โอเคฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวต้องหาอีกคนหนึ่งฮะมีใครบ้างครับ ไม่มีแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีจริงๆอ่ะวันเนี้ยอ่ามา <coughs> โอเคครับไม่มีเราก็ ตัวตัวกับมันก็ได้ฮะเราไม่ต้องใช้รอยมันขนาดนี้ เราก็จะถือกล่องกล่อง standby กล่องเครื่องสำอางของเราไป ไม่มีอ่ะ ก็ต้องกระโดดไปปึ๊บปึ๊บ แล้วเราต้องขึ้นปีนไปบนหน้าต่างเลย ต้องลงฮะ เอ้าเฮ้ยชิบหายแล้วมีอยู่หนึ่งคน แล้วมันจะงงฮะเอ้ยมองมันลงมาทำมึงปีนลงมาอย่างนี้ทำไมเนี่ย มึงมองกูทำไมล่ะโอ้ย ยังไม่แล้ว ปั๊บจับคอมันทุบแม่ง เคาะหัวเคาะหัว แล้วก็เดินไปอย่างเงียบๆอะ มันจะไม่เดินเงียบๆอะแล้วกูจะเดินทางนี้ทำไมวะ ต้องหาประตูทางเข้าก่อน เฮ้ยเข้าได้ด้วย เฮ้ยเราเจอเข็ม
Fine, take
เข็มฉีดยา
what you got on underneath all that?
เก็บไว้เก็บไว้ ต้องรีบเดินเข้าไปฮะ อุ้ยจะมา คุยกันนะเราต้องแอบ
Fine looking bitch like you don't need no fancy wrapping, do she?
แอบอะ ให้มันคุยกันให้เสร็จ
Depends who's unwrapping me.
นะตอนระหว่างคุยเราต้องหาอะไรกินนะ
God damn, girl. I'd have your fine ass unwrapped
เราเก็บเพี้ยมามั่ง วะเนี่ย ยังไม่รู้นี่มันคืออะไร
before you.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะบัตรออกมาทำไม มีอะไรบ้างวะ เอ้ย <coughs> ค้อนก็เปื้อนเลือด
Who's that
เดี๋ยวเอาปืนดีกว่าปืนดีกว่า
handsome stud untie my ribbon?
เก็บไว้
I bet you could.
เราต้องคุยกันให้เสร็จ
Oops. That's Uncle Joe. Better get back to your post.
เมื่อคุยกันเสร็จผมก็จะยืนหน้าต่าง ไอ้นี่ก็จะเดินไปแล้วเราก็จะจับ คอ
I don't want to die, man. Don't kill me.
จับคอมาเพื่อไม่ให้ใครรู้ก็ทุบหัวแม่ไก่ละไปอ่ะ แล้วก็ถือกระเป๋าอ่ะ แล้วก็เปิดประตูเข้ามาแล้ว ก็
No one's come by at all.
ทีนี้ก็ยืน
Except now.
คุยอะไรไม่รู้ เข้าไปแอบอย่างเงี้ย
Sure he'll uh, thanks, Caroline. That's
Are you all right?
แต่ที่มันมีแฟนมันมีผัวใหม่หรือเปล่า
yeah. Go on.
จริงๆนะมันมีผัว มันเห็นแล้ว ต้องรีบตามไปฆ่านะ เราเล่นนะไม่ต้องฆ่าแม่ง ไอ้อ้วนนะ
Who the hell are you?
มันงงนะ ว่าเราเข้ามาทำไม
How'd you get in here? Carol Ann!
ผมไม่รู้จะฆ่าไงให้
My client has hired me to show you this photograph.
เนียนๆ เหมือนกันนะครับ ผมก็เลย ต้องขออนุญาตฆ่าคุณนะ
I don't understand.
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see.
เราเล่น
Please,
นั่นคือ ลูกสาวหรือเปล่านะ
look at the photograph, Mister Clarence.
No. Please. Haven't I suffered enough?
มันบอกว่าเราได้โปรดเอา แล้วมาคุยกับใครอ่ะ
Don't you think I know how much suffering I'm
มาคุยกับใครอ่ะ เรื่องการเนียนเราไม่เนียนทุบหัวแม่งนะฮะ จากนั้นเราก็ไปได้ เก็บปืน ออกสิวะ ออกยังไงเนี่ยเอ่ยเอาละ จากนั้นต้องกลับบ้านนะ เราออกไปครับ เราเข้าอย่างเงี้ย เฮ้ยเข้าไหนกันเนี่ย เข้าซิ ไอ้เหี้ยเข้าไม่เข้าเว้ย กระโดดเป็นซีไอ้โง่เอ้ย แม่งมันเข้าให้กูอีก เออเข้าเออใช่ จากนั้นในชีวิต จากนั้นเราจะเจอพวกแม่งยืนคุยกันแล้วก็มีผู้หญิงกะหรี่ฮะ มีกำลังมันมีคนมาบอกว่าเฮ้ยท่านครับมีคนมาลอบฆ่าพวกเรา ผู้หญิงกะหรี่ก็เลยเดินไปมันบอก
I don't like uninvited guests. I was gonna bust a cap in his ass,
จะมายืนซุ่มยิง
but I remember what you said about
เราจะยิงแบบโคตรเนียนเลยฮะตอนนี้
thing. But the crack got by that all. I see.
เฮียไม่มายิง
It was my orders that caused the problem.
ซูมไปตรงที่หน้ามันนะแล้วก็โป้งไกลละปลายอ่ะโป้งไกลละปลายอ่ะ
What you're trying to...
ในเมื่อมันเห็นเราแล้วเราจะเปลี่ยนปืน เราขอเก็บปืนก่อน นั่นไง what the fuck ใกล้เราไป เราจะจัดการมันเรียบร้อยเราก็รีบหนีอ่ะ โดยการเก็บ sniper หนีไป เร็ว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  เราจะไม่ฆ่าผู้หญิงนะฆ่าผู้หญิงจะฆ่าตัวเมียฮะ เราแค่ เราแค่ ให้ตังค์มันฮะ เราแค่ให้ตังค์มันฮะเอาตังค์ไปกิน เอาตังค์ไปกินนมนะลูก แล้วก็เอาค้อนมาทุบหัวแม่งอ่า โอเคแล้วก็ไปฮะ นี่ไงเอฟซี อ๋อ จะฆ่าไอ้อ้วนไม่ตายแน่เลย เอาให้มันสลบเฉยๆหรือเปล่า ไปเลย แล้วเราต้องไปฆ่ามันฮะ โอ้ยวิ่งดิออกติดติดติด เราต้องกลับไปฆ่าไอ้อ้วนนะฮะ เอาแล้วมึงทิ้งปืนอีกแก ปืนทิ้งนี่ เอามาก่อนนะปึ๊บข้ามไปสิ เนี่ยมันผมเบื่อตรงนี้มันข้ามยากอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคฮะ เราจะไปฆ่าไอ้อ้วนกันนะฮะ ไอ้อ้วนมึงตาย ไอ้เหี้ยอ้วนมานี่ดิ มาดูศพพ่อมึงเหรอฮะ มาดูศพพ่อมึงเหรอ ไปไหน มึงตัวไอ้กู ไอ้สัตว์เปิดประตูให้กู ไอ้เหี้ย ยิงซ้ำ ยิงซ้ำ หรือว่าต้องฆ่าผู้หญิงคนนี้วะเป็นไงบ้างฮะ ที่อ้วนตายยัง มึงยังไม่ตายหรอกเอาเลยมึงตายอ้าวต้องตายด้วยฮะ จากนั้นต้องไปออกฮะออก มันยิงไม่ให้ตายอ่ะมันมีภารกิจขึ้นอยู่มันแล้วกูออกไม่ได้เนี่ยมึงจะให้กูออกไหมเออ และ ความตลกที่เหลือก็คือการออกประตูนู้นอีกฮะเข้าประตูนู้นฮะเข้าตรงหน้าต่างเนี่ยมันเข้ายากมากฮะ เข้า กูต้องเข้าเออ เข้าให้ได้ จะเจอกระเป๋าฮะเราก็หยิบแม่งออกมา รีบวิ่งลงไป จากนี้เราก็จะเข้าได้แล้วเย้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  เข้าได้แล้ว ลาก่อนนะ โอเคครับภารกิจนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามต่อคลิป